สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปตัดหญ้ากันนะคะ ในวันในเบิ่งมองนิ้วสิต้องตัด หน้าบ้านข้างบ้านทั้งหมดนะคะ หญ้าสูงแฮง เทียบกับขานี่เคิ่งแข้งแล้ว เทียบกับขาเคิ่งแข้งแล้วหญ้าสูงแฮง จะต้องตัดทั้งหมดนะคะ ตัดบริเวณหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้าน แล้วก็หลังบ้าน <laughs> ข้างบ้านหน้าบ้านหลังบ้านต้องตัดเบิดนี่ ต้องตัดทั้งหมดนะคะ วันนี้ใช้เดี่ยวตัดหญ้านะคะ เพราะว่า ปกติแล้ว ฮ้อนแดด <laughs> ปกติแล้วหญ้าที่จ้างคนมาตัด บัดนี้มันเบิดทีละหลาย แล้วก็เดือนหนึ่งตัดหลายเทื่อ เพราะว่าช่วงนี้มันฝนตก ช่วงนี้ฝนตก แล้วทีนี้หญ้ามันขึ้นเร็ว แล้วก็จ้างคนตัดดู๋ แล้วมันเบิดเงินหลายซี้นะ แต่มื้อนี้ก็เลยว่าง แล้วก็ช่วงหัวค่ำก็เลยอยากจะตัดหญ้า เดี๋ยวจะตัดทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าคันได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นซะก่อน ถ้ามันมืด ถ้ามันบ่เห็นหุงก็สิเอาส่ำที่ได้ซะก่อน ถ้าบ่แล้วก็มื้ออื่นค่อยมาต่อใหม่ แต่ถ้ามื้อนี้แล้วก็โอเค ก็ถือว่าแล้ว <laughs> วันนี้เราจะตัดทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะเว้นช่วงต้นไม้ไว้จักหน่อย อาจจะบ่ได้ตัดแถวๆกอต้นไม้ เพราะว่าหนูบ่ทันได้ตัดเก่ง ว่าหนูมีขี้มูก <laughs> หนูบ่สำบาย ทั้งหนูบ่สำบาย หนูมีขี้มูก หนูบ่ทันได้ตัดเก่ง หนูก็เลยบ่ทันได้กล้าตัดใกล้ๆต้นไม้ หนูย้านหนูตัดต้นไม้ออก <laughs> เดี๋ยวสิเว้นต้นไม้ไว้ เดี๋ยวให้พ่อมาตัดทีหลัง ก็สิเว้นแถวๆโคนต้นไม้ไว้จักหน่อย ให้พ่อมาตัดทีหลังให้ หนูบ่กล้าตัดใกล้ หนูย้านหนูตัดต้นไม้ถิ่ม ย้านแบบว่าย้านใบมีดไปถืกต้นไม้แล้วต้นมันขาด เดี๋ยวจะเว้นไว้ แล้วก็จะตัดบริเวณนี้นะคะ บริเวณที่มันเป็นหญ้า เดี๋ยวพ่อจะมาตัด เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งข้างหลังก่อนว่าข้างหลังจะเยอะขนาดใด เดี๋ยวจะตั้งกล้องถ่ายเอานะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีคนถ่ายให้ เฮาก็สิตั้งกล้องถ่าย อันนี้อุปกรณ์ตัดหญ้าเรา เครื่องตัดหญ้าพ่อบุญ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะคะ คาดว่าน่าจะ 2 มื้อถึงจะแล้ว อันนี้หลังบ้านนะคะ อันนี้บริเวณหลังบ้าน หลังบ้านก็หญ้าสูง นี่ หลังบ้านก็หญ้าสูงแฮง แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นมาตัดไปให้งัวแล้ว หม่องนี้พ่อล้อมเพิ่นมาตัดให้งัว เพิ่นมาตัดไปให้งัวแล้ว ก็สิเหลือแค่จุ่มนี้ ส่วนทางนี้นิดนึง นี่ ส่วนทางนี้ ที่เพิ่นตัด เดี๋ยวเราจะต้องทำการตัดนะคะทุกคนค่ะ อาจสิฮกแหน่จักหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปตั้งกล้องก่อนนะคะ สรุปแล้วไม่เสร็จ ได้นิดเดียว ฮ้อน ได้นิดเดียวนะ ได้แต่หม่องหน้าบ้าน นิดเดียว ได้แค่นี้นะคะ หม่องนี้ก็มันตัด ได้แค่นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาต่อ เพราะว่าทำคนเดียวนะคะ มือก็สิสั่นจักหน่อย หนูเป็นคนถนัดซ้าย แล้วบัดทีนี้หนูใส่มือกำอันนี้ข้างขวา กำคันเร่งข้างขวา แล้วหนูก็เลยเป็นจับจังหวะบ่ค่อยถืกปานใด เพราะว่าหนูเป็นคนถนัดซ้าย แล้วบัดทีนี้มันใส่กำเนาะ หนูก็เลยเจ็บแขน ปวดแขน มือสั่นเบิด มือสั่น เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่ออีกนะคะ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เมื่อยแฮง อากาศร้อนมากนะคะ อากาศมันบ่ลมบ่หยังนะ แต่มันอ้าว บัดทีนี้เหงื่อแตกเหงื่อแตนฮ้อน โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ